บอกเลยเลยนะ ถ้าอยู่ใกล้นี่คือเป็นผู้ชายละมุนมาก มีความละมุนแล้วก็มีสมาธิที่ดี อันนี้ขอชม รอรอเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
รอรอเลยเห็นไหม
ผมบ้ายอฮะหมาม้า
เอาบ้ายอเลยนะเนี่ย เกษียณสำราญวันนี้ม้ามีความดีใจมากเลย ได้แขกคนสำคัญคิวทองของม้ามา บิวกิ้น
สวัสดีครับมาสวัสดีครับ
เออไวบิวกิ้นไม่มีสาวในประเทศนี้ไม่รู้จัก ถ้าไม่รู้จักบิวกิ้นมาว่าตกเทรนด์ไปแล้วนะ แล้ววันนี้บิวกิ้นมาเนี่ยบิวกิ้นไปเล่นหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า หลาน
<laughs> หลาน
นี่ถ้าเป็นหลานฉันนะฉัน หลานม่า
หลานม่าครับผม
เห็นว่าในฉากหลานม่าเนี่ยมันมีฉากสำคัญหนึ่งที่ว่าทำโจ๊ก
ใช่ครับ
ทำให้ม้าเนี่ยพอไปดูแล้วทำให้รู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจในการทำโจ๊กโจ๊กนี่มันมีความสัมพันธ์อะไรกับบิวกิ้นไหม
ก็ในเรื่องจริงๆมันจะเป็นอาชีพที่ยายแต๋วอาม่าในเรื่องครับเขาเหมือนทำโจ๊กมาทั้งชีวิตหากิน
อ่า เป็น อาชีพคืออาชีพของเขาเลย
ขายโจ๊กขายโจ๊กในตลาดครับผม
ออกขายโจ๊กในตลาดเลยมันมีไหมเมนูนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเคยตอนเด็กๆเราเคยเรามีรสชาติ
ใช่ครับ อ๋อตอนเช้าเช้าตอนเช้าก็จะแบบอาม่าคนจีนเขาก็จะซื้อโจ๊กมาที่บ้านให้กินตอนเช้าครับใช่
มีโจ๊กเลยใช่ไหมอ๋องั้นแสดงว่ามันก็เมนูมันก็ไม่ไกลจาก
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับหืม
ไม่ไกลจากตัวเราพอโตแล้วมีไหม
มีครับเวลาทำงานเช้าๆอะไรเงี้ยครับก็จะคิดอะไรไม่ออกก็จะสั่งโจ๊กมากินบ่อยครับ
เพราะว่ามันไม่หนักจนเกินไปงั้นก็เราก็มาเริ่มเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับ ได้เลยครับมา
นะวันนี้ม้าได้บิวกิ้นเนี่ยมาช่วยม้าทำโจ๊กโจ๊กอันนี้น่าจะหวานนะนะน่าจะหวานนะเพราะม้าต้มกระดูกไม่ใช่เธอนะม้าต้มกระดูกหมู
ทำไมอะครับ อ๋อ
อ๋อ เข้าใจยังเนี่ยเห็นไหมแต่วันนี้ม้าเห็นบิวกิ้นเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่เรียกว่ายังฟิตเนสแล้วม้าก็คิดว่าอะไรที่มันมันก็ไม่ควรเหมาะกับเธอม้าก็
ฮะ ครับ โอ้โห ครับ ครับผม
ใช้เมนูที่เป็นหมูที่มันมันน้อยไม่ใช่มันน้อยโจ๊กนี่ม้าทำมาจากข้าวนะข้าวใหม่เชียงรายเนื้อมันจะนุ่มจะเนียนสังเกตไหม
มันหมู อ๋อ ครับ โอ้
เห็นไหม
เนียนเนื้อเนียนมากเลยมะอันนี้คือข้าวกับน้ำต้มไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้เลยครับ
เนียน ก็จะต้ม ต้มไปเรื่อยๆค่ะถ้าธรรมดาเนี่ยเวลาเขาขายเขาต้องการให้เหมือนการต้มเราเนี่ยไม่ใช้เวลานานเขาก็จะใช้พวกเมล็ดข้าวที่แตกหรือว่าพวกปลายข้าวแล้วม้าก็ใช้น้ำต้มซุปกระดูกหมูอันนี้วันนี้พอม้าต้มซุปเสร็จแล้วม้าก็ยกตักนี่เลยนะ
คุณเนื้อเนียนมาก
เดินมาได้กลิ่นไหมว่ามันเป็นกระดูกหมู
โอ้โหตั้งแต่
หรือว่าเป็นไก่
ตื่นมาผมได้กลิ่นถึงหน้าบ้านเลยฮะจริงครับมา
จริงเปล่า โหมันอย่างนั้นเลยเหรอ
มันหอมจริงๆฮะวันนี้
magic เลยนะเนี่ย magic เลยนะเนี่ยแล้วเสร็จพอนาได้น้ำซุปแล้วก็ตักข้าวมาเลยมีความหนืดไหม
เมจิกเลยครับ โหเนียนมากเลยฮะ
เนียนมากต้องกวนด้วยใช้เวลากวนเกือบห้าชั่วโมง
กวนยังไงบ้างครับ
กวนกับเธอกับกวนของฉันอาจจะไม่ต่างกันนะ
อ๋อครับผม อีกอีกใช่ไหมครับมามา
มาเลยดูนะดูน้ำดูน้ำเดี๋ยวมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาม่าก็จะกวนไปเรื่อยๆแบบนี้ในหนังเนี่ยนะอาม่าเขาทำโจ๊กนี่เขามีสูตรหรือว่ามีอะไรของเขาไหม
คนที่เขาทำโจ๊กจริงๆอะครับมามาทำเวิร์กช็อปให้ครับ
เหรอ จริงเหรอโอ
ใช่ครับเขาก็จะแต่อันนั้นเขาทำแบบโหไซส์ยักษ์เลยครับ
้ ใช้ยักษ์เลยนะ
ซีนไหนที่มาม้าประทับใจบ้างครับในเรื่องจากที่ดูมา
มาว่าหนึ่งมันมีความประทับใจใน
ครับผม
ในความเป็นครอบครัวเพราะว่าม้ามาจากครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่นะเวลามองภาพนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมว่าสมัยก่อนนี่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวมีซึ่งเรารู้สึกว่าบางทีมันก็มีทั้งความอบอุ่นนะ
ครับแล้วหม่าม้ามองยังไงครับหมายความว่าเราเริ่มมีอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างอย่างในเรื่องมันก็จะเล่าถึงการที่ลูกหลานแบบมีครอบครัวของตัวเองเริ่มแบบแยกบ้านออกมาเริ่มออกไปทำงาน
อืม ถ้าจะมองก็อาจจะว่ามีความเศร้านิดๆมันเป็นปกตินะแต่บางทีถ้าเราทำใจได้เรารู้สึกว่ามันเป็นสัจธรรมชีวิตอะเราก็ต้องปรับตัวด้วยนะที่ว่าเราควรจะมีกิจกรรมให้เราตัวเองอยู่แล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขร่วมกันเราก็ใช้ชีวิตตรงที่ว่าเราทำกับข้าวด้วยกันได้เราชอบด้วยกันเนี่ยเราก็จะไปถึงเวลาที่บิวกิ้นจะทำหมูเด้งวันนี้จะให้บิวกิ้นลองเลยอ่าคนละอันเลยนะ
ครับ อ๋อ
อ๋อนี่ไงเนี่ยเราเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้โหเหนียวจริงๆนะฮะเนี่ย
เหนียวมากไหม
โอ้โห
มันเป็นเทคนิคนี่หลังจากที่คุยกับบิวกิ้นเนี่ยบิวกิ้นมีความเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีเลยนะมันมีเทคนิคไหมหรือว่ามันมียังไงที่จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยโอ้น่ารักมากเลย
ครับ จริงๆแล้วอาจจะชินด้วยมั้งครับอยู่กันที่บ้านก็จะอยู่กับอาม่าอยู่กับป๊าป๊าอาเจกอะไรเงี้ยครับ
อื ม อืม
อะไรที่เราทำได้เราก็ทำให้เขา
อืม
อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็เงียบๆไปแล้วเราก็ข้ามไปแล้วก็
อ๋อเราจะไม่เถียงไม่เถียงไม่อะไร
จะได้ไม่แบบไม่ไปกระทบเขาอะไรเงี้ยใช่โอ้โหให้หมูเยอะมากเลยนะมา
อืม อ่าใช่ไงทำเองกินที่บ้านนะเวลาเราทำกินที่บ้านเนี่ยที่บ้านมีไหมมีทำอาหารกันบ่อยๆไหมเทศกาลหรือว่ายังไง
มีมีทำอยู่ตลอดเลยนะครับอาม่าเขาก็จะทำแบบตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราทำอยู่ตลอด อืมก็ยังมีเทศกาลอยู่
ใช่ครับไหว้นั่นไหว้นี่
สงสัยม้าต้องเอาโจ๊กหม้อนี้กลับไปที่บ้านกินนะก็บอกว่าโจ๊กบิวกิ้นนะเนี่ยอันเนี้ยอ๋อ
โอ้โหโจ๊กหมาม่าครับหมาม่าเป็นคนทำฮะผมมาหยอดหมูอย่างเดียวเลยครับเนี่ย
โจ๊กมาม่าโอ้ โหนี่สำคัญเลยนะเนี่ยแล้วเวลาเราทำหมูขนาดนี้เวลาเรากินแล้วมันยังมีความเป็นเขาเรียกจุยซี่อ่ะยังมีความชุ่มฉ่ำในตัวของหมูอยู่นี่วันนี้ม้าเนี่ยนะบอกเลยเลยนะถ้าอยู่ใกล้นี่คือเป็นผู้ชายละมุนมากมีความละมุนแล้วก็มีสมาธิที่ดีอันนี้ขอชม
อืม
รอรอเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
รอรอเลยเห็นไหม
ผมบ้ายอฮะหมาม่า
อ๋อบ้ายอเลยนะ
แล้วหมาม่านี่พอมาทำรายการอะไรเงี้ยครับเจอเด็กๆนี่หมาม่ารู้สึกไงบ้างครับสนุกไหมหรือว่าแบบต้องปรับตัวอะไรบ้างไหมครับมา
ม้าว่าม้าเนี่ยจะทำให้เขารำคาญมากกว่าตอนเข้าที่ใหม่ๆม้าคิดว่าเวลาตอนมาใหม่ๆเนี่ยม้าม้าไม่ค่อยอยากทำนะเพราะว่าม้าเป็นคนที่จำบทไม่ได้หรือว่าจำอะไรไม่ได้กลัวทำให้เขาเสียเวลามาหลีไฟหน่อยมะเนี่ยมันเดือดระวังนะไอ้พวกที่ทำโจ๊กเขาเคยตุบๆตับๆที่มือมาแล้วนะเนี่ย
อ่า เป็นแบบลวกเหรอครับ
อืมลวกมือนี่ไงมันจะเดือด
หมูเยอะจริงๆนะฮะเนี่ยมะ
อยากจะโดนดีดมือไหมอ่าเนี่ย
กวนเลยเหรอครับ
กวนอ่ากวนไปเรื่อย
อืมนี่กวนไปเจอแต่หมูทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยหมูเยอะมาก
ๆนะ วันนี้ก็ชิมพร้อมกันเลยนะว่าเฮ้ยวันนี้โจ๊กที่เราทำนี่มันรสชาติจะเป็นไงเอากลิ่นก่อนดีกว่าบิวกิ้นดมที่
ครับ
กลิ่น
กลิ่นเป็นไงกลิ่นเหมือนโจ๊กไหม
กลิ่นนี้พอเปิดประตูมาได้กลิ่นเลยค่ะหอมมากค่ะ
กลิ่นโจ๊กเลยใช่ไหมหอมมากเลยเหรอฮะถึงเวลามาก็ต้องต้องชิมแล้วนะ
อืม
อืม
แต่เนื้อมันเนียนมากเลยนะครับเนียนกว่าร้านอีกครับ
นี่ชอบไหม ชอบไหมชอบแสดงว่าชอบสไตล์นี่หรือยังไง
ใช่ครับ
ส่วนมากมันไม่ค่อยเจอเนียนๆอย่างนี้นะ
ใช่ฮะ
จะเป็นแบบมีมียังมีข้าวอยู่บ้าง
เมื่อเช้านี่พอต้มแล้วเสร็จแล้วเขาจะมาตีอีกทีหนึ่ง
ตีหมายถึงว่า
ใช้ตีเอา อยู่ในหม้อใช่อ่ะค่อยๆตีค่อยๆตีไปเรื่อยๆตีที่หม้อ
ตีข้าวอย่างเงี้ยนะ หรือว่าตีที่หม้อหรือยังไงฮะ
บิวกิ้นเธอ
อ๋อ
รสชาติเวลาทานแล้วบิวกิ้นเหมือนอาม่าทำในหนังไหม
ต้องถามอาม่าครับตอนเล่นนี่เขาจะต้องอยู่กับโจ๊กเยอะกว่าผม
สูตรมัน เออใช่เลยเพราะเขาต้องเคี่ยวใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
รสชาติเป็นยังไงฮะต่างกันไหม
ถ้าใส่ใจก็คงพอๆกันมั้งค่ะ
นี่ ไม่ยอมกันเลยนะครับทุกคน
ทำโจ๊กเนี่ยเหมือนกับใส่ใจหนังที่บิวกิ้นเล่นเนี่ยมันคงจะต้องใส่ใจมากๆเลยนะพอหนังออกมาดูแล้วทำให้ขนาดดู teaser นี้ม้ายังรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็น้ำตาอีหน่อยเลยว่า
อืม
ความประทับใจในหนังเนี่ยกับที่ม้าเนี่ยทำโจ๊กอันนี้เนี่ยสื่อออกไปคนทำหนังเขาก็ต้องการความละเอียดการจะสื่อหนังออกไปสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันต้องมีความรายละเอียดเหมือนโจ๊กอะนะมันง่ายๆ
ครับ
basic แต่ว่ามันซ่อนความรายละเอียดเหมือนกับคนสร้างหนังอะฝากหนังเรื่องนี้เดี๋ยวที่อาม่าแสดงเป็น
เล่นเป็นอาม่าเม่งจูค่ะ
อ่
อาม่าเม่งจู
อาม่าเม่งจูที่ขายโจ๊กด้วย
า
อ๋อใช่
อืม
โจ๊กที่อาม่าเม่งจูทำนะใส่ใจ ใส่ความรักลงไปด้วยก็เหมือนกับที่อาม่าทำเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เด็กกี้ยังเป็น mama อยู่เลยตอนนี้เป็นอาม่าแล้วนะฮะ <laughs> พอผมได้ได้ทำงานกับหนังเรื่องนี้ครับแล้วหมายถึงว่าได้ตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วยิ่งเข้าไปเป็นตัวละครอะไรเงี้ยจบ
อืม
process แล้วผมรู้สึกว่าผมกลับไปหาที่บ้านบ่อยขึ้นจบนาถ่ายหนังจบปุ๊บผมก็ไปเที่ยวกับที่บ้านอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าหลังจากนี้เราแบบเหมือนเราคิดถึงเขามากขึ้นอะเราเราเราให้เวลากับเขามากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าหมายถึงว่าทุกทุกช่วงเวลาที่เราใช้กับเขามันแบบ
อืม
มันมีความหมายมากขึ้น
โอ้วันนี้มาก็ทั้งประทับใจทั้งหลายเรื่องนะทั้งคนแสดงที่เป็นวัยเกษียณที่ต้องปรับตัวแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่เราจะร่วมกันแม้กระทั่งโจ๊กชามนี้ซึ่งสื่อความหมายวันนี้เกษียณสำราญมากก็ขอบคุณบิวกิ้นมากเลยนะแล้วก็ขอบคุณอาม่าที่มา
โอ้ยมาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มารายการของเกษียณสำราญขอบคุณร้านอาหารระเบียงแซบคูก้าครีเอทีฟเฮาส์เอื้อเฟื้อสถานที่วันนี้มาขอบคุณมากเลยขอบคุณมากค่ะขอ bye bye กันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ bye bye ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย